เฮาสิเสิร์ฟด้วยแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวสาวอุดรให้เบิ่งเลยค่ะ อันนี้เพิ่นสิมีผักกล่องหนึ่ง แล้วก็มีซอสหวานจิ้มไก่ของเฮา น้ำจิ้มไก่ของเฮานะคะ ของเรา <laughs> พี่น้อง น้ำจิ้มไก่ของเรา 1 กล่องกับผัก 1 กล่องค่ะ นี่ค่ะ คือ 109 โครนนะคะ ชุดนี้ค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง พ้อกับสาวอุดรในต่างแดนได้อีกคือเก่านะคะ ในครัวน้อยๆ วุ่นวายของเฮาได้อีกคือเก่าค่ะ มื้อนี้สาวอุดรบ่ได้เข้าป่า บ่ได้หาเห็ด บ่ได้ตกปลานะคะพี่น้อง สาวอุดรถูกเอิ้นโตให้เข้ามาทำงานค่ะพี่น้องค่ะ เพราะว่าแขกเพิ่นค่อนข้างหลาย เพิ่นก็เลยขออนุญาตเอิ้นโตสาวอุดรจักหน่อยค่ะ ใส่คำว่าอนุญาตเลยนะคะ เพราะว่าสาวอุดรขี้คร้านมา อยากไปตั้งแต่ตกแต่ปลาหลาย เขาก็เลย <laughs> ขออนุญาตเอิ้นค่ะ เอ้า เอิ้นเฮาก็มาคือเก่าค่ะ ตามคำเอิ้นของเพื่อนร่วมงานของเฮานะคะ พี่น้องคะ เฮาก็สิมาเบิ่งกันว่าสาวอุดรเฮ็ดหยังแน่นะคะ มื้อนี้ การทำงานของเฮาในครัวนะคะ สาวอุดรบ่มา เพื่อนร่วมงานก็เอิ้น เพื่อนร่วมงานของสาวอุดรบ่มา สาวอุดรก็ขออนุญาตเอิ้นเพิ่นคือกันค่ะ เพราะว่าเฮาซ่วยต่างฝ่ายต่างอันจั่งใดล่ะเพิ่นเอิ้นไปนะคะ เพราะว่าทุกคนก็อยากไป ทุกคนก็อยากไปตากแดด ไปตากนั่นจั่งซี้นะคะ เพราะว่าโดนๆ นี่เฮาสิได้แดดเทื่อนึงนะคะพี่น้อง เฮาก็เลยอยากสิเอาแดดแหน่จักหน่อยค่ะ แต่ก่อนอื่นที่เฮาสิไปเริ่มงานกันนะคะพี่น้อง สาวอุดรขอกราบขอโทษขออภัยพี่น้องหลายๆ นะคะ ที่คอมเมนต์เข้ามาว่าสาวอุดรคือบ่เว้าภาษากลาง ภาษาไทยแหน่ เป็นหยังคือเว้าภาษาลาวนะคะ สาวอุดรอยากสิอธิบายว่าจั่งซี้นะคะว่า สาวอุดรน่ะ ในชื่อสาวอุดรก็บอกอยู่แล้วนะคะ ว่าสาวอุดรเป็นคนอีสาน เป็นคนลาว เป็นคนอีสานจั่งซี้นะคะพี่น้อง และอีกอย่างหนึ่งสาวอุดรก็เพิ่งที่สิหัดทำช่อง และก็เพิ่งสิหัดเฮ็ดยูทูบนะคะพี่น้อง สาวอุดรก็เลยอยากใช้ภาษาที่สาวอุดรถนัดก่อนนะคะ เพราะว่าสาวอุดรน่ะเป็นมือใหม่นะคะ สาวอุดรยังบ่ทันได้เก่งในเรื่องนี้ แล้วอีกอย่างหนึ่งสาวอุดรก็พูดภาษากลางไม่แข็งแรงนะคะ แต่ว่าก็เว้าได้นะคะ แต่ว่าสาวอุดรพูดเว้าก็สิออกทองแดงทองแดงแน่ค่ะ แต่ว่าก็สิพยายามที่น้องได้ฟังภาษากลางของสาวอุดรนำนะคะ แต่ว่าตอนนี้สาวอุดรกราบขอโทษขออภัยหลายๆ ขอให้สาวอุดรได้เว้าในภาษาที่สาวอุดรถนัดก่อนนะคะพี่น้อง แล้วสาวอุดรสัญญาค่ะว่าสาวอุดรสิมาในภาษากลางให้พ่อแม่พี่น้องฟังรู้เรื่องนำแน่คือกันนะคะ คือ สาวอุดรก็อยากให้ทุกๆคนฟังรู้เรื่องคือกัน แต่ว่าสาวอุดรคือว่านั่นล่ะ สาวอุดรก็เพิ่งหัดเฮ็ดนะคะ สาวอุดรขอใช้ภาษาสาวอุดรที่สาวอุดรถนัดก่อนนะคะ พี่น้องคะ เดี๋ยวก่อนอื่นนี่เฮาไปเริ่มทำงานกันเลยนะคะ เม้ามอยหอยสังหลายๆ เดี๋ยวพี่น้องสิเบื่อสาวอุดรค่ะ จั่งใดก็อย่าฟ้าวเปิดฟ้าวเบื่อสาวอุดรเด้อพี่น้อง เบิ่งการทำงานในครัวน้อยๆของสาวอุดรให้สาวอุดรนำนะคะ ไปเลยค่ะ ไปเริ่มเฮ็ดงานกันเลยนะคะ พี่น้องคะ นี่ค่ะ หน้าตาหม่องเฮาตักอาหารให้แขกลูกค้านะคะ พี่น้อง ติดกับหม่องเครื่องคิดเงินของเฮา เอาแบบง่ายๆเลยนะคะ พี่น้องคะ สิเป็นอยู่ประมาณนี้ค่ะ เฮาสิมีแผ่นกระจกใสๆกั้นรถกับข้าวเฮาไว้นะคะ เห็นบ่คะ แผ่นใสๆนะคะ คือเพื่อป้องกันบ่ให้เพิ่นหยิบจับของต่างๆนานาของเฮาอยู่ในร้านเองนะคะ พี่น้องคะ เฮาก็สิป้องกันไว้แบบนี้เลยนะคะ ในยุคนี้นะคะ แต่ว่าเมื่อก่อนน่ะสาวอุดรเปิดค่ะ เปิดให้มี บ่ให้มีแผ่นกระจกค่ะ เพิ่นก็สิสามารถตักแนวอยากแนวกินของเฮาได้เองเลยนะคะ ช่วงนี้เป็นอยู่ในช่วงสาวอุดรมาให้แขกนั่งค่ะ สาวอุดรสิเฮ็ดอาหารอยู่แค่หกอย่างนะคะ พี่น้องคะ นี่ค่ะ ตอนนี้ร้านเฮายังบ่ได้เปิดนะคะ เดี๋ยวสาวอุดรขอตัวออกไปปูโต๊ะปูเตียงซอยน้องๆก่อนนะคะ พี่น้องคะ พี่น้อง เดี๋ยวมาเบิ่งหน้าตาของอาหารของเฮานะคะ นี่ค่ะ ไก่ทอดของเฮา ถ้าฝรั่งเพิ่นเอาใส่กล่อง สาวอุดรสิใส่กล่องแบบนี้ให้เพิ่นนะคะ พี่น้อง ในกล่องนี้สิมีอยู่แปดชิ้นค่ะ เฮาสิขายกันในราคา 109 โครนค่ะ นี่ค่ะ แปดชิ้นนะคะ เฮาสิเสิร์ฟด้วยแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวสาวอุดรให้เบิ่งเลยค่ะ อันนี้เพิ่นสิมีผักกล่องหนึ่ง แล้วก็มีซอสหวานจิ้มไก่ของเฮา น้ำจิ้มไก่ของเฮานะคะ ของเรา <laughs> พี่น้อง น้ำจิ้มไก่ของเราหนึ่งกล่องกับผักหนึ่งกล่องค่ะ นี่ค่ะ คือ 109 โครนนะคะ ชุดนี้ค่ะ แล้วไก่ทอดของเฮาก็สิมีสองลักษณะค่ะ คือสาวอุดรเคยให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งไว้นะคะ อันนี้คือไก่ทอดผงเคอรี่เสียบไม้ค่ะ นี่ค่ะ อันนี้มีสี่ชิ้นนะคะ แล้วก็ซอสค่ะ อันนี้มีแค่สี่ชิ้นนี่เฮาสิคิดอยู่ 95 โครนค่ะ นะคะ นี่ค่ะ พร้อมบริการค่ะ ของเพิ่นนะคะ เดี๋ยวเฮาก็สิมาขายกันต่อค่ะพี่น้อง เฮาสิมาผัดเส้นกันนะคะพี่น้อง เรื่องเส้นๆค่ะ <laughs> เดี๋ยวสิผัดเส้นให้พี่น้องเบิ่งนะคะ นี่ค่ะ กระทะเดือดใส่น้ำมันลงไปนะคะ นี่ค่ะ ไข่ค่ะพี่น้อง ไก่เฮาฮ้อนเฮาใส่ อีหยังเกาะอัน ไก่ลงไปค่ะ ผัดเส้นน้ำมันหอยค่ะพี่น้อง เฮาเพิ่มความร้อน ด้วยน้ำนะคะ ช่วงเวลาที่หม้อของเฮาอุ้ย กระดาษสาวอุดรตก แบบนี้นะคะพี่น้องเฮากะ สามารถที่สิเตรียมผัก รอค่ะพี่น้องค่ะ ผักของเฮานะคะ ถ้าไก่เฮาสุกแบบนี้แล้วนะพี่น้อง มาใส่เส้นลงไปเลยค่ะ นี่ค่ะ เส้นของเรานะคะ ตามด้วย น้ำมันหอย ซีอิ๊วขาว น้ำตาลค่ะ นี่ FC อันคนหนึ่งเพิ่น แบ่งปันสาวอุดรมาวานลวกเส้นก้อนค่ะผัดมันเสียน ได้ผัดง่ายค่ะ สาวอุดรก็ขอบคุณเพิ่นหลายๆค่ะ ที่เพิ่นแบ่งปันมาบอกเฮานะคะพี่น้องแต่ สาวอุดรก็สิลองเฮ็ดอยู่ค่ะแต่ว่า ในช่วงนี้นะสาวอุดรสิ ผัดคือ ของเฮานี่ไปก่อนค่ะพี่น้อง นี่นะคะ แบบนี้เฮากะ ใส่ผักลงไปเลยค่ะเดือดเรียบร้อยแล้วนะคะ หม้อนี่ของเฮากะ เดือดเฮากะ ใส่น้ำมันลงไป กระเทียมลงไปเหมือนเดิมค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะผัดเส้นน้ำมันหอยของเฮาค่ะ เดี๋ยวสาวอุดรขอ จัดการเบอร์นี้ให้เรียบร้อยแน่จักหน่อยค่ะ ก็ใส่ไก่ลงไปเลยนะคะพี่น้อง นะคะ ร้อนแบบนี้แล้วเหมือนเดิมค่ะ เร่งความร้อนด้วยน้ำเปล่านะคะ ผัดเส้นน้ำมันหอยของเฮาซิ่งค่ะ เป๊ะเวอร์ค่ะ สาวอุดรใส่เบื้องหน้าตาค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง หน้าตาผัดเส้นน้ำมันหอยของเราค่ะ ไก่นะคะพี่น้อง เดี๋ยวเรามาต่อหม้อนี่กันค่ะ นี่ค่ะ นี่นะคะ เหมือนเดิมนะคะ พอไก่ของเราสุก เราก็ใส่เส้นลงไปค่ะพี่น้อง อันนี้ ผัดไทยไก่นะคะ นี่ค่ะ เติมน้ำค่ะพี่น้อง น้ำซุปแสนอร่อยของเรานะคะ อาหารทุกเบอร์ของเฮากะ สิอยู่ประมาณนี้ค่ะพี่น้องคะ เฮากะเขียนชื่อเสียงเรียงนามไว้ให้ เพิ่น ยามเพิ่นมาเสิร์ฟเพิ่นกะสิง่ายค่ะ บ่ต้องวุ่นวายนะคะ นี่ค่ะ เติมผักลงไปนะคะ ผัดไทยของเฮานี่สีสวยค่ะพี่น้อง รับประกันค่ะ สีสวยทั้งอร่อยค่ะ ฮัลโหล ฮัลโหล นี่ค่ะ ผัดไทยของเฮานะคะ ผัดไทยไก่ค่ะ เอามาต่อด้วย ผัดเส้นหมี่นะคะพี่น้องคะ ฮ้อนคักสาวอุดรขอกินน้ำจักคำก่อนค่ะ นี่ค่ะ ใส่กุ้งลงไปนะคะ ผัดเส้นหมี่ค่ะ กุ้ง ใส่เส้นลงไปเลยนะคะพี่น้อง พอแบบนี้นะคะพี่น้อง เฮากะกุ้งเส้นสุก เส้นนี้เฮาสิบ่ได้ผัดโดนหรอกค่ะ ใส่ผักลงไปเลยค่ะพี่น้อง หอมค่ะ เรียบร้อยค่ะพี่น้อง หน้าตาของเฮา สำหรับคลิปนี้ก็คือเก่าเหมือนเดิมนะคะพี่น้องค่ะ สาวอุดรฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์ ซับสไครบ์ กดติดตามให้สาวอุดรนำแหน่เด้อค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปให้สาวอุดรต่อไปค่ะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ